ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเลื่อนดูมือถืออยู่เพลินๆ แล้วเจอคลิปคนดังพูดอะไรแปลกๆที่ไม่น่าจะใช่เขา คุณอาจจะอึ้งไปเลย แต่อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ มันอาจจะเป็น Deepfake ก็ได้ Deepfake คือคอนเทนต์ปลอมๆ ที่มักจะเป็นคลิปเสียงหรือวิดีโอที่ถูกตัดต่อหรือสร้างขึ้นใหม่ โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ Deepfake ใช้เทคนิคขั้นสูงในการเปลี่ยนเสียงหรือภาพหรือทั้งสองอย่างของคนจริงให้กลายเป็นของปลอมที่เหมือนจริงจนน่ากลัว เทคโนโลยีนี้ทำให้การแยกแยะว่าสิ่งที่เราเห็นหรือได้ยินบนอินเทอร์เน็ตเป็นของจริงหรือไม่นั้น เป็นเรื่องที่ท้าทายมากขึ้น Deepfake มักถูกใช้ปล่อยข่าวปลอม ใช้ในการหลอกลวง การแทรกแซงการเลือกตั้ง การโจมตีทางโซเชียลหรือทำเรื่องไม่ดีอื่นๆ ด้วยความตระหนักถึงภัยคุกคามของ Deepfake บริษัทเทคโนโลยีรวมถึงผู้พัฒนาโมเดล เอ ไอ และผู้ให้บริการอย่าง Microsoft จึงเร่งออกมาตรการรับมือ ความพยายามเหล่านี้พัฒนาเรื่อยมาจากการใช้ระบบต่อต้านการปลอมแปลง สู่การพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันดิจิทัลขั้นสูง นี่คือสิ่งที่ภาคเทคโนโลยีกำลังทำอยู่ สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย มีการนำมาตรการความปลอดภัยมาใช้ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย เช่นการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ การบล็อกพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และการจัดการอย่างรวดเร็วกับผู้ที่ใช้งานในทางที่ผิด ข้อมูลรับรองเนื้อหา เพื่อรับมือกับวิดีโอ ภาพ หรือเสียงปลอม มีการเพิ่มเครื่องหมาย หรือไอคอนพิเศษให้กับคอนเทนต์ที่ เอ ไอ สร้างขึ้น ช่วยให้เรารู้ที่มาและประวัติของคอนเทนต์นั้นๆ คุมเข้มความปลอดภัย มีความพยายามในการตรวจจับและลบคอนเทนต์ที่เป็นอันตรายทำให้คนเข้าใจผิดออกจากแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อให้โลกออนไลน์เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยและให้เกียรติกัน ร่วมแรงร่วมใจ การทำงานร่วมกันเป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุเป้าหมาย เมื่อบุคคลในวงการเทคโนโลยี องค์กรเพื่อสวัสดิการสังคม และหน่วยงานภาครัฐจับมือกัน ก็จะสามารถสร้างโลกออนไลน์ที่ปลอดภัยขึ้นได้ การทำงานร่วมกันเช่นนี้ จะนำไปสู่โซลูชันใหม่ๆ และมาตรการป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้นสำหรับทุกคนในโลกดิจิทัล ปรับปรุงกฎหมายสำหรับความท้าทายใหม่ๆ เมื่อปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นก็ต้องมีการพัฒนากฎหมาย และมาตรการใหม่ๆ เพื่อปกป้องผู้คนจากการถูกเอาเปรียบหรือหลอกลวง ให้ความรู้แก่ประชาชน เป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่ทุกคนต้องได้รับความรู้ความเข้าใจ จึงมีการริเริ่มโครงการต่างๆ ผู้ช่วยให้ผู้คนแยกแยะเนื้อหาจริงจากเนื้อหาปลอม รวมถึงการพัฒนาเครื่องมือใหม่ๆ และจัดทำโครงการให้ความรู้แก่ประชาชน กลยุทธ์เหล่านี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความโปร่งใส และช่วยให้สังคมสามารถรับมือกับ Deepfake ได้ดีขึ้น แม้ Deepfake จะสร้างความกังวลเรื่องจริยธรรมและความปลอดภัย เพราะอาจถูกใช้เผยแพร่ข้อมูลเท็จและปลอมตัวเป็นคนอื่น แต่เทคโนโลยี เอ ไอ ก็พัฒนาขึ้นมากในการตรวจจับ Deepfake ด้วยความแม่นยำสูง สิ่งนี้นำเราสู่ประเด็นสำคัญอีกเรื่อง คือการเพิ่มขึ้นและการตระหนักถึงเนื้อหาที่สร้างโดย เอ ไอ ลิขสิทธิ์คือสิทธิทางกฎหมายที่ให้ผู้สร้างสรรค์ผลงานมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว ในการควบคุมการนำผลงานไปใช้และเผยแพร่ เพื่อให้เจ้าของผลงานได้รับการยอมรับและผลตอบแทนที่เหมาะสม แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้สร้างสรรค์ผลงานเป็นบริการหรือเครื่องมือ เอ ไอ เพราะรู้ว่าลิขสิทธิ์เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคอนเทนต์ที่ เอ ไอ สร้างขึ้น Microsoft จึงมีโครงการอย่างข้อผูกพันด้านลิขสิทธิ์ของ Microsoft Copilot เพื่อให้ความคุ้มครองด้านทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งครอบคลุมไปถึงบริการ Copilot เชิงพาณิชย์ด้วย ข้อผูกพันนี้ครอบคลุมถึงความรับผิดชอบที่อาจเกิดขึ้น หากมีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาจากการใช้ผลงานที่สร้างโดย Copilot หรือ Azure OpenAI Service ของ Microsoft เพื่อเพิ่มความมั่นใจในคอนเทนต์ที่ เอ ไอ สร้างขึ้น Microsoft ได้พัฒนาข้อมูลรับรองเนื้อหาหรือ Content Credentials ซึ่งใช้การเข้ารหัสเพื่อฝังลายน้ำดิจิทัลที่มองไม่เห็น ลงในรูปภาพที่ เอ ไอ สร้างใน Bing พร้อมระบุเวลาและวันที่สร้าง ฟีเจอร์นี้จะช่วยบอกที่มาของคอนเทนต์ และให้คนที่สร้างหรือแชร์คอนเทนต์มีเครื่องมือช่วยตัดสินใจว่าจะเชื่อถืออะไรได้บ้าง และนี่เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เรามั่นใจว่าการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เป็นไปอย่างปลอดภัยและมีความรับผิดชอบ การติดตามข่าวสารอยู่เสมอเป็นสิ่งสำคัญ จำไว้ว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่เห็นหรือได้ยินเป็นเรื่องจริง โดยเฉพาะกับคอนเทนต์ที่ เอ ไอ สร้างขึ้น สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ในสิทธิของเรา และมาตรการที่มีไว้เพื่อปกป้องสิทธิเหล่านั้น